สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เมื่อมีคนด่าแล้วไม่ด่าตอบ ธรรมะจัดการ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องธรรมะเกี่ยวกับการที่ว่าเมื่อถึงมีคนด่าเราแล้วเราไม่ด่าตอบ เขาจะได้ใจไหมนะคะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ปุจฉากราบเรียนพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ มีคำถามสงสัย มีคำสอนที่สอนมาว่า เมื่อมีใครด่ามา ไม่ควรด่าตอบ โกรธมา ไม่โกรธตอบ แต่ในสังคมทุกวันนี้ ถ้าทำตามคำสอน คนที่เขาด่าเราจะยิ่งได้ใจ และมีความสุขกับการด่า การติเตียน การพูดประชดหรือแดกดัน เพราะเขารู้สึกว่าคนคนนี้มันไม่ด่ากลับหรอก และหลงตนว่ารู้ดีกว่า เพราะว่าเราเถียงไม่ทัน มันทำให้ตัวเรารู้สึกเก็บกดและเครียดทันที แต่คนด่ากลับสะใจและสบายใจ ก็เลยคิดว่าน่าจะด่ากลับไปซะบ้าง จะสมควรไหมเจ้าคะ วิสัชนาโดยพระไพศาลวิสาโล เมื่อใครสักคนต่อว่าด่าทอ เพราะว่าเขาอยากให้เรารู้สึกทุกข์ เจ็บปวด และโกรธ แต่หากเราไม่แสดงอาการเจ็บปวดหรือโกรธ เขาเองนั่นแหละที่จะผิดหวังและเป็นทุกข์ หากเราอยากเอาชนะเขา ก็ไม่ต้องลงมือด่าเขาหรอก แค่ทำเฉยเหมือนไม่ได้ยิน หรือไม่รับรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น เท่านั้นก็พอแล้ว ในทางตรงข้าม หากเราโกรธ แสดงอาการหัวฟัดหัวเหวี่ยง เขาก็ยิ่งพอใจ และจะทำอย่างนั้นกับเราอีก เพราะรู้ว่าวิธีนี้ได้ผล ใช่แต่เท่านั้น หากเราโกรธและด่าเขากลับ เราเองก็จะเป็นทุกข์ เพราะถูกความโกรธเผาลนใจ ความสะใจนั้นให้ผลเพียงชั่วคราว แต่ก็ตามมาด้วยความร้อนใจ ยังไม่ต้องพูดถึงสงครามย่อยๆที่จะเกิดขึ้น เพราะเขาย่อมตอบโต้ด้วยการด่า ถ้าเราไม่ยอมแพ้ ด่าเขากลับ เราก็จะถลำลึกลงไปในวงจรแห่งความขัดแย้ง ซึ่งนับวันจะออกมาได้ยากขึ้น เราควรถามตัวเองว่า ถ้าเราทำแบบนี้ แล้วจะคุ้มไหม เอาละค่ะ และนี่ก็คือหลักธรรมคำสอนดีๆจากพระไพศาลวิสาโร ในเรื่องของเมื่อมีคนด่า หากไม่ด่าตอบ แล้วเขาจะได้ใจไหมนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ